สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับฟอร์ดที่ปรึกษาการขายจาก ฟอร์ด อาร์เอ็มเอ สาขากัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวฟอร์ดนะครับจะพามาชมนะครับ XLT นะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ และที่เห็นเลยนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับฟอร์ดจะมาพารีวิวนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้ากันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวชุดครอบกระจังหน้านะครับผมตรงนี้ก็เป็นการครอบไปนะครับ ตัวอักษร FORD นะครับ สีดำด้านนะครับ ขนาดใหญ่ และตรงนี้นะครับเป็นตัวครอบกระจังหน้านะครับ เป็นการครอบไปนะครับด้วย เป็นแบบว่าตัวอักษร FORD นะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัดด้วยตัวครอบกระจังเนี้ยตรงนี้เป็นสีกาไฟนะครับผม ก็จะมีตัดเพิ่มเติมด้วยสีแดงนะครับ เป็นตัวอะคริลิกรูปตัว C อย่างนี้นะครับเข้ากับไฟหน้าเลยนะครับ ที่เป็น Daylight รูปตัว C ครับผม แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของตรงนี้จะเป็นทั้งไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวเลยนะครับ อาจจะมีทั้งหมดเลย 10 ดวงด้วยกันนะครับผมดูดุแล้วก็สวยงามขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มความบึกบึนนะครับ ด้วยตรงนี้ครับ กันชนหน้านะครับ เป็นชุดแต่ง T Sport นะครับ แบบกันดั้มเลยนะครับ เป็นชุดแต่งใหม่เลยนะครับ ที่เพิ่งออกมาสำหรับรุ่น Next Gen นะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัวสกู๊ปนะครับ เป็นสกู๊ปฟิตนะครับสีขาวนะครับ ตัดด้วยดำด้าน แล้วก็เป็นรูปแรดนะครับ สีแดงตรงเนี้ยรูปแรดตรงนี้ลูกค้าก็สามารถ request เลือกสีเองได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คิ้วล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้ว สีดำด้านแบบเรียบไม่มีหมุดนะครับ ก็จะดูสวยนะครับไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็มีประโยชน์มากนะครับ เวลามีผู้ขับขี่นะครับ มาด้านข้างเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยให้เห็นได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันในส่วนของแม็กและยางนะครับ ตรงนี้เป็นแม็ก Oasis นะครับ เป็นลายนี้เลยนะครับ แล้วก็บวกด้วยยางนะครับ เป็นยาง AT นะครับ ขนาดยางนะครับ 26560 R18 นะครับ ตรงนี้เป็นขอบ 18 นะครับผม โดยเป็นยาง AT ตรงนี้เราก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะเป็นแม็กลายอื่น หรือยางแบบอื่นตรงนี้ทางผมมีให้เลือกหลายลายเลยนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ชุดแต่งนะครับจัดเต็มประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกระบะนะครับ แต่งจัดเต็มขนาดนี้แบบนี้เลย ทักมาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาติดต่อที่ฟอร์ดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0959823619 ครับผม หรือเข้ามาคุยกันได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์เลยนะครับ เรามีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับผม ยังไงนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ